ชมหน้าน้องๆได้นะคะแล้วก็กิจกรรมในช่วงเย็นนี้อัดแน่นเลยนะคะ
อ ครับผม
ก็ถือว่าเป็นการส่งความสุขให้กับพี่น้องคนไทย
ครับผม
พิธีกร
นะคะ โดยกรมการพัฒนาชุมชนในครั้งนี้จัดโอท็อปซิตี้นะคะ
กำลัง
ยาว 9วันนะคะตั้งแต่วันที่
แม่แม่ๆมาพร้อมแล้วนะคะ
16 ธันวาคม ยาวไปจนถึง 24 ธันวาคมนะคะ แล้วก็วันนี้นอกจากว่าจะมีกิจกรรมมอบรางวัลให้กับน้องๆโอท็อปจูเนียร์แล้ว ต่อกันด้วยศิลปินนะคะ ที่จะมาสร้างความสนุกสนานความบันเทิงบนเวทีโอท็อปซิตี้ในปีนี้ก็คือน้องไรอันกาดบัณฑิตนะคะเพราะฉะนั้นก็จับจองพื้นที่กันได้ต่อเนื่องเลย
โอ้โหตอนนี้ แฟนคลับคือจับจองพื้นที่กันแน่นมาก
ค่ะ
ไหนขอเสียงแฟนคลับน้องไลอ้อนหน่อยได้ไหมครับ โอ้โห
ไหนใครไหนใครซื้อผลิตภัณฑ์โอท็อปแล้วบ้างคะ ขอเสียงหน่อยค่ะ
โอ้โห นี่แฟนคลับน้องไลอ้อนน่ารักทุกคนนะฮะ
เออโอ๊ย แฟนคลับโอท็อปนี่ก็ไม่แพ้กันนะคะ
ชอบจริงคือเป็นแฟนคลับน้องไลอ้อนด้วย แล้วก็เป็นแฟนคลับโอท็อปด้วยเออน่ารักมากเลย
น่ารักที่สุดเลยนะคะแล้วก็วันนี้เรามีเหล่านางแบบนะคะ อีกกว่าร้อยชีวิตเลยนะคะ ที่จะพาทุกท่านเข้าไปนะคะ สัมผัสกับกลิ่นอายเสื้อผ้านะคะ ที่เป็นแบบฉบับของผ้าไทย แต่ว่าผนวกด้วยดีไซน์ทันสมัยนะคะ จาก 76 ทั่วประเทศรวมถึงกรุงเทพมหานครเป็น 77 จังหวัดด้วยกันนะคะ ที่จะนำให้ทุกท่านได้ชมกันแบบใกล้ชิดนะคะ หลังจบมินิคอนเสิร์ตได้ชมแน่นอนนะคะ
ถูกต้องนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวในช่วงนี้ เหลือเวลาอีก 2 นาทีนะฮะ ระหว่างที่เรากำลังรอนาทีทองหมดนะครับ ขออนุญาตเน้นย้ำในเรื่องของ gift voucher กันสักนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับ Gift Voucher นะคะ เมื่อลูกค้านะคะ ซื้อสินค้าครบ 1,000 บาทนะคะสามารถ
บรรยากาศภายในงานนะคะ
แลกคูปองชิงโชคได้ 1 ใบนะคะ ให้ลูกค้ากรอกชื่อนามสกุล แล้วก็เบอร์โทรนะคะ แล้วก็นำไปหย่อนที่จุดประชาสัมพันธ์ตรงประตู 1 ประตู 2 แล้วก็ประตู 3 ได้เลยค่ะ นอกจากนี้ยังมี Gift Voucher นะคะ มูลค่า 2,000 บาท 20 รางวัลด้วยค่ะ ซึ่งแต่ละวันนะก็จะมี 2 รอบนะคะให้ทุกท่านได้ลุ้นกันค่ะ
ถูกต้องนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ
ใช
เหลืออีกห่ นึ่งรอบเราจะจับรางวัลกันในช่วงเวลาประมาณ 19 นาฬิกานะฮะ ก็คือหลังจากแฟชั่นโชว์จบนะครับ
เดินเมื่อยยังคะ
ก็จะได้รู้ว่า
เมื่อยแล้ว
10 ท่านที่จะได้
เมื่อยก็หยุด
gift voucher 2,000 บาทจะเป็นใคร แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้รางวัลไม่ต้องเสียใจนะ
บรรยากาศ
เพราะว่า
ไปนู้นต่อไหม
เราจะรวบรวมคูปองนะครับแล้วไปลุ้นรางวัลใหญ่กันต่อใช่ไหมครับ
ไปจันทร์เปล่าต่อไหม
ใช่ค่ะ ซึ่งรางวัลใหญ่นะคะ เป็นรางวัลทองคำรวมมูลค่ากว่า 400,000 บาทค่ะ
ว้าว ต้องขอขอบพระคุณนะฮะทางกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ
ค่ะนะคะก็จัดแน่นนะคะเอาแบบจุกๆไปเลยนะคะก่อนที่เรา
โอ้โหจุกๆเลย จุกๆเลย
สวัสดีค่ะ
จะไป
ไปไหน
ปิดท้ายในช่วงปลายปีนะคะ
มาแล้วเหรอ
ครับผม
หลายท่านอาจจะหาสถานที่ท่องเที่ยวก็ไปจองทริปท่องเที่ยวได้นะคะ
อ่าไลอันมาแล้วเขาบอกไลอันมาแล้ว
วันนี้เรามีในมุม.